สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คาราวานเอเชียของเราหลังจากที่เราเดินทางมา 7 เดือน ของปีนี้และปีที่แล้ว 6 เดือนครึ่ง เขมรถือว่าเป็นเส้นทางนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเราได้เดินทางผ่าน เขมรเพื่อไปเวียดนาม แต่มีเรื่องราวหลายเรื่องเหลือเกิน ที่เราควรจะต้องหันกลับมามองพูดคุยกันเข้าใจกัน แล้วก็นำไปสู่การพัฒนา ซึ่งผมคิดว่าเขมรกับไทยนั้นมีเรื่องราวเยอะทีเดียวครับ อันแรกผมอยากจะพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์เขมรกับไทยนั้นถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์เราคงจะเห็นนะครับว่าชนชาติ ที่อยู่ในภูมิภาค ตรงขวานทองนี้เมื่อก่อนนั้นมีมอญขอมแล้วก็ละวา ขอมแน่นอนครับก็คือเขมรนั่นเอง วันนี้เขมรเป็นชนชาติที่เก่าแก่ เขมรเป็นชนชาติที่มีบรรพบุรุษอยู่ในภูมิภาคนี้ก่อนพวกเราหลายร้อยปีถ้าเรามาดูประวัติศาสตร์ความเจริญรุ่งเรือง ของเขมรสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ถือว่าเป็น1 ใน 7ของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั้นอยู่ที่เขมร นครวัดนครธมถือว่าเป็นสัญลักษณ์ เป็นวัฒนธรรมเป็นประติมากรรม ที่ยิ่งใหญ่ ได้สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรือง ของพระเจ้าชัยวรมันในอดีต ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทหารไทยได้เคยเข้าไปลุกลาน เข้าไปยึดครอง เขมรชนชาติใดที่เข้มแข็งกว่าก็ย่อมที่จะไปยึดครองตรงนั้นนั่นเองครับคงอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนเขมรมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่กับคนไทยคนไทยจะต้องเข้าใจนะครับว่าประวัติศาสตร์ได้สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง ที่คนไทยได้ไปทำไว้ความเป็นจริงแล้วความเหมือน ของวัฒนธรรมของคนไทยกับเขมรแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาถ้าเราไปดูนะครับภาษาไทยเราไปยืมเอาภาษาเขมรมาเยอะมากและที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องวัฒนธรรมวัฒนธรรมของชาวเขมรกับชาวไทยเหมือนกันมากวันนี้ความใกล้ชิดทางด้านของประวัติศาสตร์ ความใกล้ชิดทางด้านวัฒนธรรม ทำให้คนไทยกับคนเขมรควรจะต้องมาทำความเข้าใจรู้จักกันมากขึ้นครับแต่ปัจจุบันนี้เขมรใกล้ชิดกับเวียดนามมาก เพราะว่าเวียดนามนั้นถือว่ามีบทบาทมากมายในสงครามอินโดจีน และสิ่งที่เขมรวันนี้มีคนเวียดนามอยู่มากมายหรือแม้กระทั่งคนจีนที่กำลังก้าวเข้ามานั่นเป็นเรื่องราวที่วันนี้คนไทยควรจะต้องเข้าใจที่มาของอดีตระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองครับ